こんにちはสวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะคะ พี่ๆสื่อมวลชนค่ะ รวมถึงเหล่าบรรดาแฟนคลับทุกคนนะคะ แฟนคลับใครคะเนี่ย อ่าวันนี้ทุกคนต้องฟินนะคะ เพราะทุกคนมาเป็นอะไรคะ มาเป็นคู่ คู่อะไรคะ คู่อะไรคะ นี่อ่ะแพตตี้นะคะ อนัญญพัฒน์อภิสิทธิยกุลค่ะ ในนามของ The Mall Shopping Center ค่ะ ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่บรรยากาศของพิธีเปิดงาน The Mall Japan Discovery twenty twenty-two tenth Anniversary ค่ะ Greetings to medias and all of our lovely customer. My name is Patty Ananyapat. On behalf of The Mall Shopping Center, I would like to นะคะ ย้อนไปสู่บรรยากาศที่เสมือนกับว่า เรากำลังจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งค่ะ เราจะไป feel นั้นพร้อมๆกันผ่านการแสดงสุดพิเศษนะคะ กับการแสดงวัฒนธรรมเต้นรำที่สื่อถึงความรื่นเริง และเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ สิบ ปีค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับให้กับ The Journey of Japan Discovery ten Anniversary ได้เลยณบัดนี้ค่ะ Three, two, one. และนี่คือพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ The Mall Japan เรียบร้อยนะคะ
ค่ะสำหรับแบบคนที่คิดถึงญี่ปุ่นแบบว่าไม่ได้ไปกันนานสามารถมาเที่ยวกันได้ที่นี่ค่ะเขาแบบมีครบทุกอย่างเลย
อืม อืม
แล้วก็ในทุกๆปีเขาก็จะจัดให้ยิ่งใหญ่มากขึ้น ครั้งนี้ก็แบบสิบสิบปีแล้ว
ใช่ครับ ครบรอบสิบ ปีเลย
ก็เลยยิ่งใหญ่กว่าเดิม
อืม
ใช่ ก็มีอาหารญี่ปุ่น มีทั้งเอ่อข้าวของเครื่องใช้ก็มีอาหารที่
ค่ะ
ค่ะ
หลากหลาย เหมือนที่ญาญ่าบอกมีร้อยกว่าชนิดเลย
ใช่ค่ะสตรีทฟู้ดนู่นนี่นั่นจากทุกภูมิภาคเลย
อาหารจาก เอ่อ ทุกภูมิภาคของทางญี่ปุ่นเลยก็ใครที่คิดถึงญี่ปุ่นไม่ได้มีโอกาสไปในช่วงนี้ก็มากันที่เดอะมอลล์บางกะปิได้นะครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
อืม ค่ะ
สี่ กันยายนนี้ครับ
สุด
ชอบทุกอย่างเลยอะ
ชอบทุกอย่าง
อืม
อืม
ก็ชอบชอบทั้งอาหารเอ่อตอนที่ไปถึงที่นู่นเนี่ยรู้สึกก็แบบแบบวิวเขาสวย
อืม
like ทุกอย่างมันดีไปหมดเลย culture ก็น่ารักอือฮึ
ใช่
มีเมนูโปรดของแต่ละคนไหมคะ
อืม
ผมจริงๆแล้วเอ่อถ้านึกง่ายๆนะผมชอบไข่เมนไทโกะ
อ๋อเหรอ
อืม
แต่วันนี้ได้ข่าวว่ามี soft cream รสชาติไข่เมนไทโกะด้วย
อา
ก็อยากจะลองกินดูเหมือนกันว่าจะว่าจะเป็นยังไงว่าจะแปลกประหลาดขนาดไหน
ว้า
เออ
ว
อะไรเงี้ยเออ
พี่ย่าล่ะ
ย่าย่าชอบอะไรคะจานโปรด
ย่าชอบพวกซาชิมิค่ะชอบปลาดิบใช่
อื มอ๋อได้ข่าวว่ามีซาซิมิแบบบุฟเฟ่ด้วย
ว้า
นี่
ว
ใช่บุฟเฟ่กินกินไม่อั้น
คุ้มเลย
เออ
อืม
คุ้ม ๆที่นี่เนาะ
คุ้มมาก ใช่ครับเชิญชวน
เรียกว่ามางาน
ไม่ต้องไปญี่ปุ่นแล้ว มานี่เลย
<laughs> เออ
มานี่เลยของกินทุกอย่างโอ้โหโปรโมชั่นต่างๆ
ใช่ค่ะ
คุ้มค่ามากครับผม
มีตั้งร้อยกว่าร้านอ่ะ
อืม
เออ
ใช่ค่ะ
มีโอกาสไปเดินบ้างหรือยังคะไปเดินดูบ้างหรือยังแต่ละร้าน
แอบเล็งอะไร
ยังไม่ได้
ไปเล่นมาบ้างยัง
ยังยังไม่ได้ไปเดินแต่ว่าเล็งแล้วเล็งเห็นแล้วแล้วก็อีกอย่างคืออ่านมาในในโพย
ยังเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
เออ
เขาก็จะมีบอกว่ามีร้านอะไรบ้างมีโปรโมชั่นอะไรบ้างเงี้ย
มีของกุ๊กกิ๊กด้วยค่ะแบบของแบบฝากคนด้วยอะ
เยอะมาก
เออ
อยากอยากคือทุกครั้งที่ไปญี่ปุ่นจะไปซื้อของพวกนี้ก็ที่มีที่นี่
ตอนนี้ก็คือ ลิสต์แบบว่าผู้ ผู้จัดการไปซื้อมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสต้องมาแน่
เอากลับขึ้นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาที่อืม
แต่ว่า
วิดีโอแขกมาอีกแล้วนะ วิดีโอบักนะ